สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการ NBT มีประเด็นค่ะวันนี้อยู่กับณัฐฐาแก้วการสุขพรหมนะคะทักทายคุณผู้ชมค่ะที่กำลังรับชมผ่านทางโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด NBT ภาคใต้รวมไปถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมสดๆผ่านเพจ NBT สงขลารวมถึงคุณผู้ชมที่อยากจะรับชมย้อนหลังด้วยนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ NBT มีประเด็นของเราต้องบอกว่าจากข่าวหรือว่าจากกรณีที่คุณผู้ชมได้ยินมาก็คือ สิงโตที่รุมทำร้ายเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ที่กลางกรุงนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ค่ะถ้าเท้าความนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ยืนอยู่ที่รถโดยการที่เปิดประตูแล้วก็หันหลังให้กับสัตว์มันก็มีสิงโตตัวหนึ่งคุณผู้ชมเดินไปตะครุบจากด้านหลังแล้วก็ลากมาหลังจากนั้นเนี่ยสิงโตอื่นๆเนี่ยนะคะตัวอื่นๆเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ตัวเขาก็มารุมกัดกินเนื้อต่อหน้านักท่องเที่ยวเลยนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ค่ะมันก็สร้างความตื่นตกใจให้กับนักท่องเที่ยวที่อยู่ณตรงนั้นรวมถึงประชาชนทั่วไปก็ตกใจกับเหตุการณ์นี้นะคะต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ค่ะถ้าเกิดว่ามองดีๆมันก็ทำให้ สวนสัตว์หลายๆพื้นที่เนี่ยเขาก็หันกลับมามองนะคะถึงถึงความปลอดภัยของตัวเจ้าหน้าที่แล้วก็นักท่องเที่ยวเองค่ะซึ่งวันนี้คุณผู้ชมเราจะมาพูดในพื้นที่ของสวนสัตว์สงขลากันค่ะในฐานะที่ต้องบอกว่าเป็นสวนสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้แล้วก็เป็นแห่งแรกนะคะในภาคใต้ต้องบอกว่าสวนสัตว์สงขลาคุณผู้ชมเขาก็มีสัตว์ หลายชนิดนะคะโดยเฉพาะสัตว์ป่าเนี่ยเขาก็มีทั้งสิงโตทั้งเสือนะคะเรามาดูกันค่ะว่าสวนสัตว์สงขลาเขามีมาตรการอะไรที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวถึงความปลอดภัยแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่เองนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับคุณวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลาตอนนี้ได้อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องนัทครับสวัสดีครับ
นี่ขออนุญาตเรียกว่าผอ.ปูนะคะ
ครับ
ผอ.ปูเนี่ยต้องบอกว่า มาสดๆร้อนๆเลยเพิ่งย้ายมาประจำที่สวนสัตว์สงขลาอันนี้ย้ายมาจากไหนคะเนี่ย
ครับ ย้ายมาจากสวนสัตว์เชียงใหม่ครับเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ครับ
สวนสัตว์เชียงใหม่ อืมเพิ่งย้ายมากี่วันแล้วคะ
สิบสองวันครับ
สิบสองวันค่ะคุณผู้ชม <laughs> ต้องบอกว่าดำเนินการแบบสดๆร้อนๆแล้วก็ได้ข่าวนี้เลย
ครับ
ต้องขออนุญาตถามณปัจจุบันนี้ค่ะสวนสัตว์สงขลามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมเนี่ย เฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ประมาณแปดร้อยคนครับ
โอ้โหถือว่าเยอะอยู่
ครับ เยอะครับ
เยอะอยู่นะตอนนี้ต้องบอกว่าจุดเด่นจุดเด่นของสวนสัตว์ของเรามีสัตว์ชนิดไหนที่สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดีนะตอนนี้ค่ะ
อ่า ครับจุดเด่นของสวนสัตว์สงขลาเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ สัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์เนี่ย
ค่ะ
เราต้องบอกว่ามีความโดดเด่น
อืม
ทุกชนิด
อืม
นะครับทุกตัว
ค่ะ
เนื่องจากว่า สัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนของสัตว์ป่าแต่ละชนิดนะครับเขาเหมือนกับว่าเป็นตัวแทนพรรคพวกของเขาที่มาอยู่ในสวนสัตว์ดังนั้นเนี่ยทุกชนิดทุกตัวเนี่ยมีความสำคัญหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ในส่วนของสวนสัตว์สงขลาเนี่ยที่เป็นเป็นข่าวแล้วก็ นักท่องเที่ยวเด็กเยาวชนเนี่ยชื่นชอบเนี่ยก็คือ จ้อนของเราจ้อนเนี่ยเป็นลิงซิมแปนซีนะครับ
จอน อืม
ที่มีความโดดเด่นก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยลิงซิมแปนซีเนี่ยเขาก็จะเดินหรือวิ่งเนี่ยสี่ขานะครับสองขาบ้างสี่ขาบ้าง
อืม
แต่จ้อนเนี่ยสามารถที่จะเดินสองขาเหมือนคนเราได้เลยนะครับ
อ๋อ เหมือนคนเดินเหมือนเด็กเดินเลยอืม
ใช่ครับเขาก็มี โดยส่วนตัวเขาเนี่ยเขามีความฉลาดมาก
ค่ะ
นะครับจากพวกเราเห็นว่าเขามีความฉลาดมากจอนเนี่ยนะแล้วเขาก็มีปฏิสัมพันธ์กับคนได้ดีมากนะครับก็
ค่ะ
ถือว่าเป็นสัตว์ที่ที่ เป็นไฮไลท์
อืม
ของสวนสัตว์ครับ
ค่ะทีนี้อย่างที่อย่างที่บอกนะคะผอ.ต้องบอกว่าข่าวที่เราทราบๆกันก็คือสวนสัตว์กลางกรุงเขามีสิงโตรุมกัดเสียชีวิตและ
ครับ
ณตอนนี้ต้องบอกว่าจากข่าวนี้ค่ะผอ.คิดว่ามันจะมีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลาในการไปเที่ยวสวนสัตว์สงขลาไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่านะครับ ไม่มีผลกระทบเพราะเนื่องจากว่ารูปแบบของการ
ค่ะ
จะทำสวนสัตว์เนี่ยมันแตกต่างกัน
ค่ะ
นะครับสวนสัตว์กลางกรุงที่ มีข่าวไปนะครับในเรื่องของสิงโตกับ พนักงานเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเที่ยวในรูปแบบของซาฟารี
อืม ค่ะ
ก็คือนั่งรถเข้าไปชมแล้วก็สัตว์ก็จะ
อืม
อยู่ใน พื้นที่อยู่ใน พื้นที่อันกว้างที่เขาได้เปิดให้คนเข้าไป
ค่ะ อืม
นะครับแต่สวนสัตว์ของเราเนี่ยเป็นเป็นซู นะครับไม่ใช่
ค่ะ
open zoo เราเป็นซูก็เป็นเป็นสวนสัตว์แบบปิด
อืม ค่ะ
คือแต่ละส่วนแสดงสัตว์เนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่าอะไร เป็นลักษณะเหมือนกรงสัตว์เหมือนคอกสัตว์นะครับเหมือนบ่อสัตว์นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยชาวสวนสัตว์เรียกว่าส่วนแสดงสัตว์นะครับในแต่ละส่วนแสดงเนี่ยก็จะมีสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยอยู่แล้วก็ในแต่ละส่วนแสดงเนี่ยเราก็จะ
อืม ค่ะ
จำลอง วิถีชีวิตของเขานะครับและให้เขามีความเป็นอยู่เนี่ยเหมือนกับเขาอยู่ในธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยสัตว์ที่อยู่ในส่วนแสดงของเราเนี่ยก็จะไม่เกิดความเครียดครับ
อืม นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะอาจจะลังเลใจและพอทราบข่าวมาถึงความปลอดภัยแน่นอนเขาก็จะมีลูกเด็กเล็กแดงที่จะพาไปเที่ยวอันนี้มั่นใจได้เลยว่าสวนสัตว์สงขลาเขาก็มีกรงกั้น
ครับ อืม ครับ
นะคะนักท่องเที่ยวเองก็มีความปลอดภัยระดับหนึ่งและในการที่จะไปเที่ยวทีนี้ขออนุญาตมาดูในเรื่องของมาตรการดูแลความปลอดภัย
ครับ ครับ ครับ
ของเจ้าหน้าที่และก็นักท่องเที่ยวขออนุญาตย้ำตรงนี้
ครับ ครับ
ว่าในกรณีสัตว์รุนแรงอะค่ะรู้สึกว่าสวนสัตว์สงขลาก็จะมีการให้อาหารสัตว์ไหมคะ
ครับ
สำหรับสัตว์ป่าอันนี้เรามีมาตรการดูแลนักท่องเที่ยวอย่างไรว่า
ใช่
แน่นอนถ้าถ้าคุณให้อาหารสัตว์นะตรงนี้คุณจะปลอดภัยแน่นอนรวมถึงเจ้าหน้าที่เองเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยใกล้ชิดกับสัตว์สุดและ
ครับ
ในการที่จะไปให้อาหารหรือว่าการเลี้ยงดูอันนี้มีมาตรการดูแลอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็จะเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่า จากที่ผมได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่าพื้นที่ซูโซนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินชมนะครับ
อืม
แต่ละแต่ละสถานที่เนี่ยก็จะเป็น เป็นเป็นส่วนแสดงต่างๆนะครับมีสัตว์แต่ละชนิดอยู่ดังนั้นแล้วเนี่ยสัตว์กับคนเนี่ย
ค่ะ
จะอยู่คนละที่เลย
อืมค่ะ
คนเราก็เป็นเป็นผู้ชมอยู่ด้านนอกส่วนสัตว์เนี่ยเขาก็จะอยู่ในบ้านของเขาในบ้านของเขาเนี่ยก็จะมีอยู่สองส่วนหลักๆนะครับ
อืม
ส่วนแรกก็คือเป็นส่วนหน้า
ค่ะ
ที่เราเราเดินเข้าไปชมปุ๊บเราก็จะเห็นสัตว์แต่ละชนิดออกมาต้อนรับพวกเราอันนี้คือส่วนหน้า
อา ส่วนหน้า
นะครับ ส่วนด้านในเนี่ยนะครับเหมือนเป็นถ้าเปรียบเสมือนบ้านก็เป็นห้องนอนของเขา
อืม
นะครับแต่ละ แต่ละชนิดเนี่ยเขาจะมีแต่ละชนิดแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีห้องนอนของเขา
อา
นะครับ ดังนั้นช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีการ พนักงานเลี้ยงเนี่ยหรือเราเรียกว่า keeper เนี่ยนะครับเขาก็จะ
ค่ะ
ตอนที่เขามาทำงานเนี่ยเขาก็จะไปเดินสำรวจก่อน
อืม
สำรวจ ส่วนแสดงหรือกรงคอกบ่อสัตว์เนี่ยว่าในเหตุใน หนึ่งคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้มีเหตุอะไรบ้างนะครับในพื้นที่นี้เรียบร้อยไหม
อืม ค่ะ
นะครับมีอะไรชำรุดบ้างมีอะไร เสียบ้างอะไรต่างๆนานาอันนี้คือสำรวจก่อน
อืม
สัตว์ก็อยู่ในกรงนะครับอยู่ในห้องนะอยู่ในห้องเขาอยู่ในห้องในบ้านเนาะ
ค่ะ อืม
ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับเขาก็จะไปสำรวจก่อนพอไปสำรวจปุ๊บเนี่ย เขาก็จะต้องตรวจนับ อย่างเช่นว่า สิงโตเราเนี่ยเรามีอยู่สี่ตัวเขาจะต้องตรวจรับว่าอยู่ครบไหมสี่ตัว
ค่ะ อืม
เมื่อคืนนี้ได้ออกไปเที่ยวไหนบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็อยู่ครบนะครับพออยู่ครบปุ๊บเนี่ยเขาก็ยังไม่เปิด ห้องนอนสิงโตนะครับคือไม่เปิดข้อกะ
อืม ค่ะ
นะครับพนักงานเลี้ยงก็จะเข้าไปทำความสะอาดกรง
อื
ก่อนนะครับโดยคนกับสัตว์เนี่ยจะอยู่กันคนละที่
ม อ๋อไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ครับอยู่คนละที่เลยอยู่คนละที่ทีนี้พอหลังจากที่เขาทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาอาหารเอาอาหารไปวางให้ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย keeper หรือคนเลี้ยง สัตว์เนี่ยก็จะต้องออกมา
ค่ะ
ออกมาแล้วก็เปิดประตูให้เขาออกจากห้องนอนเขามาในพื้นที่ที่เราจัดเตรียมไว้ให้ครับ
อ๋อ อืมนั่นแปลว่าความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวอันนี้ปลอดภัยอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไม่ได้เข้าไปใกล้ชิดเหมือนอย่างที่เป็นข่าว
ครับในส่วนของนักท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะแต่ส่วนของเจ้าหน้าที่ก็คือมั่นใจได้เลยการการเลี้ยงดูอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ใกล้ชิด ขนาดนั้นซึ่งก็มีความปลอดภัย
ไม่ได้ใกล้ชิดอยู่คนละที่เลยครับ
ระดับหนึ่ง
ครับ
นะคะทีนี้ใน
ความปลอดภัยมากเลย
มากมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีน้องสิงโตหรือว่าเสือตัวไหนไปไปเที่ยวอันนี้ไม่มีแน่นอน
ไม่มี
ไม่มีแน่นอนนะขออนุญาตถามในนอกนอกเหนือจากการดูแลมาตรการความปลอดภัยแล้วค่ะ
ครับ ครับ
มีการซักซ้อมไหมคะถ้าเกิดว่าหากมีกรณีฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆอันนี้เรามีแผนรองรับซับซ้อนวางซักซ้อนบ้างไหมคะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในใน สวนสัตว์ในสังกัดองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับเราก็จะมีอยู่หกแห่งนะครับ
ค่ะ อืม
ก็จะมีสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีมีสวนสัตว์เชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่มีสวนสัตว์นครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็สวนสัตว์สงขลาจังหวัดสงขลาแล้วก็มีสวนสัตว์อุบลและขอนแก่นทั้งหมดหกที่เนี่ยนะครับเราจะได้รับ มาตรฐานเดียวกันเลย
อืม
ก็คือว่าเราต้องมีการซ้อมแผนสัตว์หลุดทุกปีแต่ละแห่งเนี่ยต้องมีการซ้อมทุกปี
อืม ค่ะ
เราจะจำลองสถานการณ์จริง
อืม
ขณะนักท่องเที่ยวยังเที่ยวชมอยู่
อืม
นะครับเราก็จะประกาศเลยว่าขณะนี้มีสัตว์หลุดนะครับแล้วเราก็จะบอกให้นักท่องเที่ยวไปอยู่ในจุดไหนนะครับเจ้าหน้าที่จะทำงานในส่วนไหนอย่างไรนะครับ
อืม
เราก็จะซ้อมมาทุกปีเพื่อที่จะให้เกิดความ
ค่ะ
คุ้นชินนะครับเคยชินในการทำงานเมื่อหากเกิดสถานการณ์จริงครับ
อืม อันนี้ขออนุญาตถามนอกเหนือ อันนี้อยากรู้จริงๆ <laughs> การซักซ้อมเหมือนจริงนี่ก็คือเอาสัตว์มา <laughs> จริงๆไหมคะ หรือว่าเป็นแผนเพื่อที่จะรองรับอย่าง
เป็นส่วนส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าจะส่วนมากเราจะซ้อมเกี่ยวกับสัตว์ใหญ่เนาะสัตว์ใหญ่หรือสัตว์นักล่าประเภทเสือ
อืม ค่ะ
สิงโตอะไรเงี้ยแต่ตัวที่แสดงจริงเนี่ย ก็จะเป็นมัสคอต มัสคอตก็คือเป็นเป็น
อืม อ่า
ตัวตัวสัตว์ตัวใหญ่ๆนะครับแต่ว่าวิธีการเนี่ยมุมเนี่ยนะครับก็จะเป็นมุมจริง
ค่ะ
ว่า
อืม
อพอหลุดปุ๊บเนี่ยเราจะต้องทำยังไงเราต้องล้อมกรอบ นะครับเราต้องล้อมกรอบเราต้องเฝ้าระวังเราต้องมีสัตวแพทย์ทีมสัตวแพทย์ผู้ช่วยสัตวแพทย์อยู่ตามจุดต่างๆนะครับเราก็จะค่อยๆล้อมกรอบเข้ามาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นการ
ค่ะ ค่ะ
คือวิธีการซ้อมเนี่ยก็คือใช้อุปกรณ์จริง
ค่ะ
นะครับแต่ตัวสัตว์เนี่ยใช้มาสคอต
อ่า
ครับ
ถ้าตัวจริงนี่น่าจะตกใจนะดู <laughs> นี่นะคะ
<laughs>
ปลอดภัยแน่นอนมีแผนรองรับ
ครับ
ทีนี้ในเรื่องของการสื่อสารความเชื่อมั่นแน่นอนทางสวนสัตว์เองเขาก็ยืนยันนะคะว่าปลอดภัยแน่นอนมาได้ต่อให้จะมีข่าวเกิดขึ้นแต่ที่สงขลาเนี่ยมั่นใจไม่มีแน่นอน แต่ทีนี้ในเรื่องของการสื่อสารนะคะ ทางสวนสัตว์มีมีแนวทางสื่อสารต่อนักท่องเที่ยวอย่างไรให้เขาแบบเชื่อมั่นจริงๆว่าว่าปลอดภัยแน่นอน
ครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องสื่อสารไป ในเจ้าหน้าที่ภายในก่อนว่า
ค่ะ
เนื่องจากว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับในสวนสัตว์ ที่กรุงเทพ
อืม
นะครับเราก็ได้รับการสั่งการจาก หน่วยงานต้นสังกัดเราคือองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็ได้ชี้แจงมาว่า ให้ผู้อำนวยการสวนสัตว์ทุกแห่งเนี่ยให้มีแผน ในเรื่องของการเตรียมการในสิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่างเคร่งครัด อันนี้เนี่ยเราเราเตรียมการกันอยู่แล้วจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
เมื่อไม่มีเหตุเราก็ต้องมีแผนที่ ทำงานแบบรัดกุมอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ขอขอเรียนว่า
อืม
ไม่ต้องไม่ต้อง กังวลเนาะไม่ต้องกังวลสามารถมาเที่ยวชมได้ปกติเลยครับ
อืม ค่ะทีนี้ในส่วนของโครงสร้างณปัจจุบันนี้สวนสัตว์เรามีความแข็งแรงมีความปลอดภัยดีมากๆแล้วแล้วก็มีแนวโน้มจะมีการพัฒนาปรับปรุงไหมคะ
ครับในในสวนสัตว์สงขลาเนี่ยครับเนื่องจากว่าเรามีพื้นที่ เยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ
กว้างพอสมควรเรามีพื้นที่อยู่แปดร้อย เจ็ดสิบแปดไร่
อืม
นะครับก็ถือว่า มีขนาดใหญ่นะครับจะว่าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
สวนสัตว์เชียงใหม่ที่ผมเคยอยู่มาเนี่ยมีห้าร้อยสามสิบเอ็ดไร่ตรงนี้ก็
อืม
มากกว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับก็ถือว่าในอนาคตเนี่ยเราก็จะต้องพัฒนา สวนสัตว์เนี่ยให้ให้มีมาตรฐานดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะสวนสัตว์ทุกแห่งของประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะสวนสัตว์ที่ อยู่ในกำกับดูแลขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
ค่ะ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราอยู่ในมาตรฐานของ สมาคมสวนสัตว์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเราเรียกว่าซีซ่านะครับแล้วก็สมาคมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
ค่ะ อืม
และสวนสัตว์ของโลกหรือเราหรือเราเรียกว่าวาซ่า
ค่ะ
คือสวนสัตว์ทุกแห่งเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบ ของซีซ่าและวาซ่า
อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวสัตว์เองไม่ว่าจะเป็นพนักงานเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารตลอดจนถึงผู้เข้าเยี่ยมชมเนี่ยทุกอย่างต้องเป็นมาตรฐานหมดครับ
อืม
ก็เชื่อมั่นได้เลยนะครับว่าทางสวนสัตว์สงขลาเราเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในสวนสัตว์ของรัฐที่ ใหญ่ที่สุดและก็เป็นแห่งแรก
ค่ะ อืม
นะครับ ของภาคใต้ ก็ ต้องบอกว่า เราปฏิบัติกันด้วยความรัดกุมนะครับแล้วก็ มีมาตรฐานอยู่ตลอดนะครับ
ค่ะ นี่นะคะผอพูดด้วยตัวเองเลยนะคะตอนนี้ว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะมีการ พูดคุยกับ เขาเรียกว่าสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเพื่อที่จะดูแลในเรื่องของความปลอดภัยอันนี้ติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอด
ครับก็เป็นข้อสั่งการขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดเรานะครับก็เมื่อวานนี้ทางผู้อำนวยการองค์การก็ได้ต่อสายคุยกับ
นะคะ ค่ะ
ผู้อำนวยการสวนสัตว์ทุกแห่งนะครับเพื่อให้เฝ้าระวังในเรื่องเหล่านี้นะครับครับ
ค่ะ ค่ะนอกเหนือจากเรื่องความปลอดภัยแล้วสวนสัตว์สงขลาอันนี้มีแผนในเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆไหมคะในเชิงอนุรักษ์นะคะมีมีมีแผนดึงดูดอย่างไรให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาหันมาเที่ยวสวนสัตว์สงขลาเยอะๆอันนี้มีแผนไหมคะ
ครับ คือเราจะเริ่มจากเด็กและเยาวชนก่อน
ค่ะ
นะครับสวนสัตว์นี่เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ก็หมายความว่ามันเหมือนกับเป็นห้องเรียนธรรมชาติเนาะนะครับเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นความ
อืม ค่ะ
เห็นชีวิตสัตว์นะครับ
อืม
เราก็จะต้องมีการศึกษา วิถีชีวิตสัตว์ปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามีกิจกรรม เราเรียกว่ากิจกรรม ศึกษา วิถีชีวิตสัตว์
อืม
เรามีการให้อาหารสัตว์นะครับเรามีการให้อาหารนกกระทุง แล้วก็หมีขอนะครับให้เขาดำรงชีวิต อย่างปกติเหมือนธรรมชาติเลยนะครับเด็กๆและเยาวชนก็จะมาเห็นว่าเอ๊ะหมีขอเนี่ยทำไมเขาจะต้องเอาหางเนี่ยนะไปม้วนกับขอนไม้แล้วก็หย่อนตัวลงแล้วก็
อืม ค่ะ
กินอาหารได้
อืม
อ่าอย่างเงี้ยนะครับนกกระทุงเนี่ยเขาจะบินออกมาเนี่ยแล้วก็ ทานอาหาร
ค่ะ
กินอาหารเขาได้นะครับเป็นวิถีชีวิตที่ที่เป็นธรรมชาติเลย
อืม
เราเรียกว่ากิจกรรม วิถีชีวิตสัตว์นะครับซึ่งเราจะจัดแสดงในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ค่ะ
ของทุกวัน นะครับแล้วก็
อืม
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเราก็จะมีการ แสดงความสามารถของนกเพนกวิน
อืม
นะครับเอ้เพนกวินโทษทีไม่มีนกเพนกวิน
<chuckles>
นะครับแล้วก็แมวน้ำนะฮะ
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นการ แสดงพฤติกรรม ให้เขานั้น ไม่เหงา นะครับคือสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยที่อยู่ในสวนสัตว์เนี่ยไม่ได้อยู่ในไม่อยู่ในป่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยพนักงานเลี้ยงหรือบุคลากรภายในสวนสัตว์เองเนี่ยจะต้องรู้ว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีพฤติกรรมยังไง
อืม
และเราก็ส่งเสริมพฤติกรรมเขาเป็นลักษณะอย่างนั้นไป นะครับอันนี้ก็จะแล้วก็เราก็ยังมีการ
ค่ะ
ส่งเสริมพฤติกรรมเสือด้วย
อืม
นะครับเสือเนี่ยเวลาเขา ล่าเหยื่อเนี่ยเขาต้องต้องทำยังไงเขาก็จะกระโดดบ้างเขาจะ ค่อยๆย่อง ดูบ้าง
ค่ะ
เราก็เอาพฤติกรรมเหล่านี้มาทำในสวนสวนสัตว์
อืม
เพื่อให้เด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับได้เรียนรู้ว่าอ๋อ เพราะเด็กกับเยาวชนเนี่ยหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในป่าได้อยู่แล้วถูกไหม
ค่ะ
เราก็จะ พาเขาไปชมแล้วก็เราจะมีวิทยากรบรรยายให้ความรู้นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นการตระหนัก
ค่ะ อืม
ให้กับเด็กเยาวชนเนี่ยตระหนักถึงว่า เราต้องมีการอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับแต่เพราะว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยเป็นตัวแทนสัตว์ป่า
อืม
ที่มาอยู่ในสวนสัตว์
ค่ะ
ถ้าหากเขาอยู่อย่างสุขสบายเขาก็สามารถที่จับคู่และก็ขยายพันธุ์ได้พอขยายพันธุ์ได้ปุ๊บเนี่ยนะครับ
อืม
เหตุการณ์ขยายพันธุ์ได้แล้วปุ๊บเนี่ยเรื่องของการกลับคืนสู่ป่าเนี่ยจะเป็นจะเป็นประเด็นสุดท้ายของสวนสัตว์ ของสวนสัตว์ต้องบอกว่านานาชาติเลยนะครับเขาเรียกว่าการ
ค่ะ
reintroduction คือกลับคืนสู่ป่าทำอย่างไรก็ได้ให้สัตว์นั้นมีชีวิตที่
อืม
ดี
ค่ะ
นะครับมีสุขภาพที่ดี
อืม
นะครับแล้วก็มีการ ส่งเสริมพฤติกรรมที่ดีเสร็จแล้วก็สามารถที่จะเพาะขยายพันธุ์ได้
อืม
แล้วก็ตั้งท้องแล้วก็ออกลูกออกหลานมาได้สุดท้ายเราก็นำเขากลับคืนสู่ป่า
ค่ะ อืม อื
แต่ไม่ใช่เป็นป่าจริงนะฮะเป็นพื้นที่จำลอง
ม ค่ะ
ณวันนี้เนี่ยองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับสามารถที่จะเพาะขยายพันธุ์นกกระเรียนพันธุ์ไทย
ค่ะ
นะครับได้ที่สวนสัตว์นครราชสีมา
อืม ค่ะ
ซึ่งไอ้นกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ยหายจากในพื้นที่ที่เขาเคยอยู่เนี่ยที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ นานมากแล้วประมาณเจ็ดสิบปีได้ เจ็ดสิบปีได้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยทางสวนสัตว์นครราชสีมาเนี่ยสามารถเพาะขยายพันธุ์ได้แล้วก็เอาไปปล่อยในพื้นที่ในจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ อืม
ซึ่ง คนในวัยประมาณ เจ็ดสิบปีเจ็ดสิบกว่าแปดสิบเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เขาเด็กๆเนี่ยก็ยังเห็นนกกระเรียนพันธุ์ไทยบินอยู่บนท้องฟ้าอยู่แต่ปัจจุบันไม่เห็นละแต่หลังจากที่องค์การสวนสัตว์เนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ได้ ทำร่วมกับกรมอุทยาน นะครับแล้วก็อีกหลายหน่วยงานก็สามารถที่จะ นำนกกระเรียนเนี่ยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้
ค่ะ
ครับ
อย่างที่ผอบอกเมื่อกี้นะคะว่าอยากอยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆ โดยเฉพาะสัตว์บางชนิดเนี่ยเขาก็จะมีการเพาะพันธุ์และจากที่หายหน้าหายตาก็เริ่มกลับมาเห็นหน้าเห็นตาแล้ว
ครับ ครับ
ทีนี้อย่างที่ผอพูดเมื่อกี้อาจจะมีนักท่องเที่ยววัยหกสิบ เจ็ดสิบ บ้าง เยาวชนบ้าง คนทำงานบ้าง อันนี้ที่สวนสัตว์สงขลามีมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างที่ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็สามารถมาได้อย่างเช่นมีรถอำนวยความสะดวกไหมหรือว่าอาจจะต้องเดินไปตามจุดอย่างเดียวคะ
ครับในส่วนของสวนสัตว์สงขลาเนี่ยนะครับเราจะอำนวยความสะดวกให้หนึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเอารถ ส่วนตัวเข้าไปชมได้
อืม
นะครับในในโซน หนึ่งโซนนะครับ
ค่ะ
ในโซนที่สองเนี่ย หากว่าไม่ได้เอารถมาปุ๊บก็จะ ก็จะสามารถ เช่ารถกอล์ฟนะครับหรือรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับเข้าไปชมในพื้นที่ได้
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวหรือหากจะเอารถมาแล้วเนี่ยเอารถจอดในโซนที่รถนำชมขับรถส่วนตัวเนี่ยนำชมได้ก็เอาจอดไว้ก่อนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นรถ
ค่ะ
รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ชมในสวนสัตว์ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นการอำนวยความสะดวกหรือจะเดินแบบเดินในในในซูโซนก็ได้ในซูโซนก็คือในพื้นที่ที่เรามีสวนแสดงสัตว์อยู่มากๆนะครับแล้วก็จะมีใกล้ๆกันเขาก็จะสามารถไปเดินชมได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนอย่างนี้นะผมก็อยู่สวนสัตว์เชียงใหม่มาแล้วพอมาอยู่สวนสัตว์สงขลาเนี่ยนะครับเกิดความประทับใจหลายอย่างเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งพื้นที่ก็สวยงาม
อืม
นะครับทัศนียภาพดีมากนะครับแล้วก็ บุคลากรภายในเนี่ยมีความเชี่ยวชาญและมีใจรักในการทำงานสวนสัตว์มากเลย
ค่ะ
นะครับมาอยู่นี่สิบสองวันเนี่ยรู้สึกมีความประทับใจตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันเลยฮะครับ
นี่นะคะ สิบสอง วันประทับใจขนาดผู้อำนวยการเพิ่งย้ายมา สิบสอง วันประทับใจขนาดนี้ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่รับชมอยู่ตอนนี้ก็ไปเที่ยวกันได้นะคะ มั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอน เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยนะคะ อันนี้ไปได้ สุดท้ายนี้ค่ะ ผอ.คะ อยากบอกอะไรถึงนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวสวนสัตว์สงขลาในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวอยากให้ผอ.ย้ำอีกรอบนึงค่ะ
ครับ ก็ขออนุญาตเรียนทุกท่านนะครับท่านผู้ชมว่าใน เชิญชวนนะครับมาเที่ยวสวนสัตว์สงขลาเราก็จะมีมาตรฐานที่เรามีไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เรา
ค่ะ
จะทำมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะดำรงคุณภาพเนี่ยนะครับให้ ตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวเด็กและเยาวชนเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
การให้การบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัศนียภาพต่างๆนานาความร่มรื่นอะไรเงี้ยเรียนเชิญได้นะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ
อืม
คู่กับ เด็กและเยาวชนภาคใต้
ค่ะ
นะครับ ก็เรียนเชิญครับ
นี่นะคะ เอ่อ ถ้าเกิดว่ามีคนที่รับชมอยู่ตอนนี้สนใจอยากมาเที่ยว บางคนอาจจะเคยมา บางคนอาจจะไม่เคยมา ณ ปัจจุบันนี้มีการจองออนไลน์ไหมคะ หรือว่าอาจจะต้องไปด้านหน้าถึงที่อย่างเดียว แล้วก็ณตอนนี้สวนสัตว์สงขลามีโปรโมชั่นอะไรบ้างที่แบบมาเลยคุ้มแน่นอน หรือมีแนวโน้มที่จะมีโปรโมชั่นไหมคะ
อย่างนี้ครับว่า ขอให้เข้าไปในเพจสวนสัตว์สงขลาก่อนนะครับใน
ค่ะ
Facebook นะครับสวนสัตว์สงขลาท่านจะได้รับรู้ข้อมูล เยอะเลยนะครับก็
อืม
มีทั้งการจองออนไลน์นะครับมีทั้งในเรื่องของการ walk in เข้ามานะครับมีถึงกิจกรรมมากๆนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเอามาเล่าให้ ทุกท่านฟังเนี่ยอาจจะเล่าให้ไม่หมด
ไม่ไม่หมด
ก็ต้องไปเยี่ยมชม Facebook ก่อนนะครับแล้วก็ใน
ค่ะ
Facebook ก็จะมีการเชิญชวนให้เข้ามาครับ
นี่นะคะ ก็ Facebook สวนสัตว์สงขลานะคะ
ครับ
ไปดูข้อมูลต่างๆได้นะคะ มีการโชว์แสดงสัตว์กี่โมง อันนี้แจ้ง
ใช่ใช่
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะไม่ไม่สะดวกไปไปไป
ครับ
หน้าสวนสัตว์เลย อาจจะดูก่อนวันนี้มีการแสดงอะไรบ้าง
ครับ
หรือว่าต้องบอกว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะว่างไม่ตรงกัน
ใช่
อันนี้ก็คือในการจองออนไลน์เนี่ยเราอาจจะต้องทักแอดมินไปก่อนถูกต้องไหมคะ
ครับครับ
อันนี้ก็จะมีแอดมินคอยตอบนะคะ
ครับ
นะคะ ก็อย่างที่บอกนะ ผอ.ก็ย้ำแล้วนะคะ ข่าวที่ที่เป็นข่าวมานะคะ สิงโต ทำร้ายเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลา อันนี้ไม่มีแน่นอนนะคะ รวมถึงตัวนักท่องเที่ยวเองที่ไปเที่ยวคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารการชมต่างๆ อันนี้เขาก็จะมีกรง กั้นระหว่างนักท่องเที่ยวและก็สัตว์ส่วนเจ้าหน้าที่เองเขาก็มีมีการดูแลความปลอดภัยในส่วนหนึ่งนะคะต้องบอกว่าสัตว์กับเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันในการดูแลก็คือมีความปลอดภัยแน่นอน
ครับ ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะพูดจากตัวนักท่องเที่ยวแล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วพูดถึงสัตว์สัตว์นี่เขาก็ไม่เครียดนะคะต้องบอกอย่างนี้เขาก็ไม่เครียดนะคะต่อให้มีกรงอันนี้นะคะต้องบอกว่าเขาก็อยู่ในโซนของเขาอันนี้ดูแลทั้งนักท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่แล้วก็สัตว์ที่อยู่ที่จะมาให้ความสุขกับคุณผู้ชมนะคะย้ำอีกรอบนะคะว่า
ครับไม่เครียดครับ ครับ
อยากสนใจอยากไปเที่ยวเพจสวนสัตว์สงขลาไปกันได้แต่ตอนนี้เวลาเราหมดลงแล้วค่ะต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ